นี่แกเหรอเนี่ย
อามิตาพุทธ
มีพระนำด้วย
อ้าว
ไม่ธรรมดาแน่
ไม่ทราบว่าท่านเป็นใครครับเนี่ย
เป็นเจ้าอาวาสวัดเส้าหลิน ฉายามงอี อามิ ตาพุทธ
โอ้โหบุญญาอภินิหารลอยได้ โอ้โห
อาตมา มากับลม กลับก็กลับกับลม
โอ้โห
อาตมามาเป็นเพื่อนสตีเวนโจ ให้เกียรติอาตมาหน่อยสิ
ลอยได้
อาตมาขอร้องอย่าหยิบอาตมาออกไปอย่างนี้ขอร้อง
ฮัลโหลรปภนี่มนต์เจ้าอาวาสอยู่ข้างนอกก่อนแล้วก็ปิดประตูใส่กรอนให้แน่นหนาห้ามคนนอกเข้ามาแอบแอบเอาละเมื่อผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายมาทันเวลาพอดีการแข่งขันก็ให้เริ่มได้ณบัดนี้
คุยไปเลย เริ่มชงเชงโคลงเคลง คราม
ไปครับไข่เจียว
ให้ขาหมูขาหมูอ้วหายขาหมูหายก็มาขาหมูอ้วไป
หมาข้าไปแล้วนะลูก
จ้า
ไปไม่ได้
เดี๋ยว ถ้าคู่แข่งไม่ลงมือทำฉันก็ไม่ลงมือทำ
โอ้ยเจ้าโอ้ย โอ้ ขับยังไงวะเฮ้ยเจ้า โอ้ยมันหยิบพระมาทิ้งโยม
หลวงพ่อ
แม่สื่อคะอยากถามท่านว่าคุณโจทำไมเป็นแบบนี้คะแต่งตัวเป็นคนโบราณผมก็งอกเต็มหัวแล้วก็เหาะได้อีกด้วยอะค่ะ
เพราะว่าเขาบวชเป็นพระเป็นศิษย์ของเส้าหลินแล้วนะโยม
ฮะ
อามิตาพุทธ ถือว่าวัดเส้าหลิน มีบุพเพต่อเขา อาตมามีใจเมตตาจึงรับเขาไว้เป็นศิษย์ของอาตมา ตรงนี้แหละจุดเกิดเหตุ
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย
อย่าคิดสัปดนและอย่าขยับด้วยไม่งั้นพิษบาดแผลจะซึมสู่ร่างกายโชคดีที่อาตมาสกัดจุดไม่ให้พิษเข้าสู่ร่างแล้วไม่งั้นเจ้าคงตายไปแล้วนะอาตมาช่วยดูดพิษออกมาแล้ว 7-8 ส่วนเหลือเวลาอีกไม่มากอาตมาจะดูดพิษออกมาให้หมดก่อน
อย่าบ้านะ
ตบไม่ปราณีเลย เอาล่ะในเมื่อไม่ยอมให้อาตมาดูดอาตมาไม่ดูดก็ได้
โอ้โห โอ้โหเลื่อนไปเองเหรอเนี่ยโอ้โหมีวิญญาธิการเยอะ
แย่แล้วคราวนี้ถ้าลำบากแน่เลยเจ้าอาวาสขี้ใจน้อยด้วยนะ
เฮ้ย
เยอะโอ้
อาตมาเกลียดคนที่พูดนินทาลับหลัง
นี่
ตาละ
เริ่มได้แล้ว
ก็เริ่มแล้วไง
เวลานี้เราแข่งขันกุ๊กไม่ใช่แข่งขันเล่นกายกรรมหน้าที่ของกุ๊กคือการปรุงอาหารไม่ใช่นักแสดงบนเวที และอย่างคุณเนี่ยจะเป็นกุ๊กเทวดาได้ยังไง
เผ็ดดีกว่าอยู่ไม่ได้แล้วจะ
ไปไหนไปไหน
โอ้โห18 บรรทองคำเส้าหลินเหรอ
ตอนเล็กๆไม่เรียนหนังสือโตขึ้นมาต้องขัดรองเท้าแม่ของเราให้จำเอาไว้อย่าไว้ใจพวกสัตว์สองเท้า
กากีนั่งตีเลยกากีนั่ง กากีนั่ง กากีนั่ง โอ๊ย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  กากีนังต้องลากไปอย่างนี้
เริ่มได้
เริ่มอะไร
ดูหน้าคุณสิพ่อเสียหรือไงหน้าตาบูดเพ่งก็ลูกมะระแน่เริ่มได้ยะเริ่มสิ
อะไร
โอ้ฝรั่งโง่
โอ้ยอะไรครับน่ะโอ้ยมันโอ้ย โอ้ยเชียร์ลีดโอ้ยเชียร์ลีดโอ้โหเจ๊ โอ้ยกระโปรงสิเดี๋ยวขาดหรอก ความมันไม่เคยปราณีใครจริงๆนะเนี่ย
สุดตัว
ทุ่มเททั้งชีวิต
ไม่ถูก
โอ้ย
มองอะไร ทำสิ คนที่เป็นกุ๊กได้สิ่งสำคัญคือต้องมีความตั้งใจฉันแค่เต้นรำนิดหน่อยเท่านั้นพวกคุณก็มองกันตาเป็นมันเชียวไม่เอาไหนเลยอะ ทำให้ฉันต้องผิดหวังไปไปให้หมด
หากเจ๊ไล่เขาไปหมด แล้วจะมีใครแข่งขันแล้วครับ
เรื่องนี้ฉันรู้ดีอยู่แล้วตั้งอกตั้งใจใช้เวลาแน่นอนตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าก็ไม่มองฉันเลยสักนิดเดียวมีเขาสองคนเท่านั้นที่มีคุณสมบัติ
ทำไมต้องฆ่าคนด้วย
นายสอนฉันเอง และฉันก็ชอบซะด้วย
วางดาบลงซะ แล้วกลับใจนับถือพระซะด้วย
<laughs> วันนี้ฉันคือพระฉันจะทำพระโดดกำแพงด้วย
บังเอิญเหลือเกินนะ ท่านจะทำเหมือนกันนะเนี่ย
พูดจาเหลวไหลคิดว่าย้อมผมแต่งตัวโบราณเพื่อตบตาได้อย่างนั้นเหรอ เฮ้ย ฉันก็ทำได้คิดจะเป็นกุ๊กเทวดารอชาติหน้าเถอะเฮ้ย เฮ้ย ระบีฟ้า
ดาบมังกร
ฝีมือเยี่ยม
เฮ้ย ทำไมต้องทำเร็วขนาดนั้นน่ะ เฮ้ย นี่ตรงนี้ ฝ่ามือ18อรหันต์
ไม้ตีสุนัข
โอ้ เยี่ยมจริงๆ
เฮ้ยจ้า
ขอค้านครับเขาเรียนแบบผมอ่ะ
มีอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ย
ผมทำอะไรเขาทำตามหมดเลยอ่ะ
เป็นไปได้ยังไง
ล่อแหล่ล่อแหล่ล่อแหล่
ล่อแหล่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 
เฮ้ยดูสิเห็นหรือเปล่าอ่ะ
การแข่งขันก็ต้องแบบนี้เหมือนกับการว่ายน้ำวิ่งแข่งทำอะไรก็ต้องทำเหมือนกันคุณจะคัดค้านทำไม คำคัดค้านตกไป
หาโอ้โหค้านไม่ขึ้นเฮ้ยเฮ้ยสับเนี่ยฟันเนี่ย นี่มารับได้
ขอบใจมากนะ
เฮ้ย อ้าวเฮ้ย เฮ้ยชอบรับโอ้โห ทะลุอ่ะโอ้ยบ้าเอ้ย เฮ้ย ดูเอานี่ เฮ้ย เหลืออีกเล่มแกจะรับได้ไหมนี่
เฮ้ยจ้า
เฮ้ยย้อนสอน
จะเอาเลยมาถึงกูเนี่ยอ๋อขาดแล้ว
คุณอาครับไม่เป็นไรหรอกครับแค่สันครับสันครับ
สันมีดเหรอ
ครับ
อ้าว
นี่แกไปเรียนมาจากสถาบันจีนเหรอเนี่ย
อย่าเสียแซงนะสถาบันจีนที่ว่าก็คือครัวของวัดเส้าหลินนั่นเอง นายเป็นศิษย์ทรยศที่หนีมาจากวัดเส้าหลินใช่ไหม
เฮ้ยไม่มีเหตุผลฉันเรียนมา10 ปีนายเรียนอยู่แค่เดือนเดียวเก่งขนาดนี้เชียวเหรอ
ไม่งั้นจะเรียกว่ากุ๊กเทวดาอย่างนั้นเหรอ
ตอนเล็กๆไม่เรียนหนังสือโตขึ้นมาต้องขัดรองเท้า
กากีนังอีกแล้วไปเถอะนะ
แม่ของเราให้จำเอาไว้อย่าไว้ใจพวกสัตว์สองเท้า
กากีนัง กากีนังกากีนัง
一个十，
一个十
对，
怕死了。
<laughs> 你就这手臭
给我的，够。哎，我一个蛋，什么时候才能够从这里出去啊，兄弟？
大老二，方丈什么时候罢休了就放你出去。
那方丈他什么时候才会罢休呢？老大，真是。
哎，你看见那边扫地那老头没有？他13岁，因为得罪了方丈，关到现在，你自己想想吧。
这算什么？
算什么？这可是你自己说的，玩3倍，你输了罚3倍。
可恶！
哎，
吃人太深了！
少林寺18铜人。
นอกจากในวิธีปรุงอาหารแล้วฉันได้ฝึกวิชากับ18มนุษย์ทองคำอีกด้วยนะจะบอกให้
โดนตีซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่เนี่ยไอ้กากีนัง ฉันไม่เชื่อเฮ้ย เฮ้ยยา
หอเยี่ยมจริงๆเลยฝีมือของเขาเยี่ยมมากมีท่าแมวน้ำข้ามทะเลโดดได้สูงเหมือนกับนกอินทรีเหินหาวทำให้คนสนใจกันทั้งงานไปเลย
นี่ รำคาญนักร้องนานนักนี่เนี่ยร้องนานนักเงียบได้แล้วเงียบได้แล้วรำคาญเหลือเกินรำคาญ
โอ้
นี่
วิธีการพิสดารสามารถรับมือได้อย่างรวดเร็วและก็โต้ตอบได้อย่างทันเหตุการณ์ไม่ละทิ้งโอกาสไม่ยอมปล่อยนาทีทองให้ผ่านไปนับว่าเป็นการแข่งขันที่เข้มข้นมากสมกับเป็นการชิงแชมป์ที่สมศักดิ์ศรีจริงๆเลย
นี่ นี่นี่ร้องนักนี่
นี่หยุด ไปปรุงอาหารก่อนเหลือเวลาอีก3 นาทีจะหมดเวลาแล้วนะ
ฮะจะหมดเวลาแล้ว
ฮะ ลืมไปโอ้โห
โอ้ กูไม่มีโอกาสตอบโต้เลยต้องมาทำอาหารต่ออีกโดนมันอัดสนวมเฮ้ยนี่นะ
นี่
ท่านคิดว่าศิษย์ของท่านจะชนะไหมคะ
ท่านครับท่านไปครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ท่านอย่าเพิ่งไป
ฮะแย่แล้ว
แย่เหรอแย่ยังไงอ่ะ ฮะ ฮะเฮ้ยเฮ้ย
ฮะเอาไหมเอา
เฮ้ยระเบิดระเบิดด้วยอะไรกันเนี่ย
ฮะ
ฮะ
พอควันจางหายไปโคศกเป็นยังไงอะ
เป็นอย่างนี้ไงพระกระโดดกำแพงกลายเป็นระเบิดไม่ใช่เรื่องง่ายเลยน่าจะไล่ออกจากสนามแข่งแต่เห็นว่าพิธีกรยังไม่ตายจึงให้แข่งขันต่อไป
เหลือเวลาแค่2 นาทียังไงแกก็ทำไม่ทันหรอกไอ้น้องยอมแพ้เถอะจ้า
กำลังภายในเยี่ยมที่แท้ก็ใช้กำลังภายในเพิ่มความร้อนทำให้พระโดดกำแพงที่ต้องใช้เวลา 49 ชั่วโมงเสร็จเรียบร้อยภายใน2 นาทีเท่านั้นอ๋อเสียว
ขอถามใต้สื่อ ชั่วชีวิตเคยฉันอาหารดีๆอย่างนี้มาก่อนบ้างไหม
ประสบ ปัญหาข้อนี้ควรถามตัวเองมากกว่า
ถามตัวเองเหรอ
ถูกต้องแล้ว
ไต้สือคะท่านพูดอยู่กับใครอะ
นี่คือการใช้พลังเสียงระบบดิจิตอล2 วัน
อืม หอ วิชานี้
คัมภีร์นพเก้า
ผิดแล้ว นี่เรียกว่าพลังฝ่ามือสลายวิญญาณ
พลังฝ่ามือสลายวิญญาณเหรอ
พลังวิชานี้เขาเป็นคนค้นคิดของเขาขึ้นมาเอง มีอยู่วันหนึ่ง อาตมาเห็นเขานั่งอยู่เพียงคนเดียว ต่อมาเขาก็ร้องเพลง
แม่ช่อมะขาม ความงามของบ้านป่าโม ผู้คอยร่วมทุกข์ร่วมโศก คนรักสุดแสนประเสริฐ ออกศึกครั้งนี้หากแม่เสียทีไม่เสียชาติเกิด เจ้าจงรับรู้ข้าเถิด ข้ารักเจ้าหมดหัวใจ
เขาคิดจนผมเป็นสีขาว เพราะความรักหวังใจในมะขาม เรื่องราวในโลกล้วนบุพเพ ทุกอย่างแล้วแต่ฟ้าลิขิต เมื่ออาตมาเห็นเขารักปักใจเช่นนั้น อาตมาจึงอภัยให้กับเขา
คิดไม่ถึงว่าไต้ซือก็ติดในขนมต้มด้วย อุ๊ย
จักรจันทร์
โอ้โหหลวงพี่กลับวัดรีบไปดูทีวีต่อเถอะ
วิชาฝ่ามือแม่ไฟทอดไข่ดาว
หมดเวลาแล้ว หยุดการปรุงอาหาร
หอม จริงๆ
ว้าว
หอมอะไรขนาดนี้
หอมมากใช่
หอมเหลือเกิน
อาหารในโถนี้
พระโดดกำแพงที่วิเศษที่สุดไงล่ะ
ดีดีดี พระโดดกำแพงที่ใช้กำลังภายในเร่งไฟไม่เพียงรสชาติพอดีเท่านั้นน้ำแกงยังไม่เข้มข้นเกินไปสดแล้วรู้สึกคล่องคอสมุนไพรและเครื่องปรุง9อย่างเยี่ยมยอดทั้งหมด9คูณ9 81นอกจากจะมีกลิ่นหอมแล้วยังทำให้ร่างกายสดชื่นอีกด้วยนับได้ว่าเป็นพระโดดกำแพงที่เหนือกว่าใครจริงๆเลย แล้วชามนี้
เรียกว่าข้าวปลิดวิญญาณ
นายพูดอะไรอ่ะข้าวหมูย่างโปะไข่ดาวอีกฟองหนึ่งอย่างมากราคาก็ไม่เกิน20 เหรียญนายเรียกว่าข้าวปลิดวิญญาณมันจะเวอร์ไปหน่อยละมั้งฮะ
หยุดพูดได้แล้ว
ฮะ
ผมขอบอกให้รู้ว่ากรรมการกำลังพิจารณาห้ามพูดเสียงดังเดี๋ยวถูกตัดคะแนนนะ
หมูย่าง เยี่ยมจริงๆเลยฉันไม่เคยได้กินหมูย่างที่พิเศษอย่างนี้มาก่อนเลยช่วยด้วยจ้า หมูย่างแต่ละชิ้นมีน้ำอยู่ภายในเหมือนกับแม่น้ำที่มีน้ำเต็มฝั่งเนื้อทั้งภายในภายนอกเป็นเนื้อที่อ่อนนุ่มไปทั้งชิ้นเวลาเคี้ยวเหมือนไม่ได้เคี้ยวกลืนเข้าไปแล้วกลิ่นยังติดฟันอยู่เลยนับว่าเป็นหมูย่างที่พิเศษจริงๆเลย เพราะอะไร เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไรฉันถึงไม่เคยกินหมูย่างที่พิเศษขนาดนี้ต่อไปฉันคงไม่ได้กินอย่างนี้อีกต่อไปแล้ว นี่ฉันเป็นอะไรไป เพราะอะไรฉันถึงต้องหลั่งน้ำตา เหมือนฉันมีความรู้สึกเสียใจ
เพราะหัวหอม หัวหอมทำให้น้ำตาไหลพราก
กินข้าวแล้วต้องหลั่งน้ำตา ที่เขาเรียกว่าข้าวปลิดวิญญาณ ที่แท้ก็อย่างนี้นี่เองเหมือนกับวิญญาณล่องลอย ตั้งแต่เกิดมาฉันก็เพิ่งเคยได้พบ ฉันนึกไม่ถึงเลยจริงๆว่าฉันจะได้กินข้าวชามนี้ถือว่าเป็นโชคดีที่สุดแล้ว <laughs> แต่น่าเสียดาย หากไม่เพราะสามีฉันเล่นการพนันก็คงจะไม่ถูกตัดแขนตัดขา ฉันเองก็ชอบเล่นการพนันจนถูกคนจับได้ว่าเล่นขี้โกงเขา และที่น่าอนาถที่สุดก็คือ
เรียกพี่ใหญ่สิ
พี่ใหญ่ ลูกของฉันก็ถูกจับเข้าแก๊งมาเฟีย ผู้ที่ชนะการแข่งขัน หางเหนียว
เฮ้ยยอดไปเลยเห็นไหม
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
พูดตั้งนานนึกว่าฉันแพ้ซะอีกอ่ะ
ถังเหนียวคือกุ๊กเทวดา
ยินดีด้วย
<laughs>
เยี่ยมเลย
ไม่มีหรอกกุ๊กเทวดาน่ะ
อะไรนะ
ใครก็เป็นกุ๊กเทวดาได้
หมายความว่ายังไง
อย่าพูดเหลวไหลนะแจกรางวัล
พ่อหรือแม่พี่หรือน้องขอทานหรือจับกัง ขอเพียงตั้งใจ
คุณพูดอะไร
ก็เป็นกุ๊กเทวดาได้
ไอ้หมอนี่มันบ้าไปแล้วเรียกรถพยาบาลมารับมันเถอะ
กุ๊กเทวดารับรางวัล
เฮ้ย เทวดาโกรธกุ๊ก
โอ้ยอะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นฮะ
อะไรกันเนี่ย มันเป็นอย่างนี้ไปได้อะ
ฝนฟ้าก็ไม่ตก ฟ้าผ่าได้ยังไงฮะ เทวดาโกรธกุ๊กมั้ง
อะไรเนี่ย
เฮ้ย ไม่ตั้งฉายาเทวดาเทวดาเล่นงานเอาอะไรเนี่ย
เทพกระยาหารเจ้าดูแลการปรุงอาหารให้เทวดา แต่เพราะเจ้าผิดกฎสวรรค์จึงถูกลงโทษให้มาเกิดเป็นมนุษย์ได้รับทุกข์ วันนี้เจ้าได้รู้ซึ้งถึงความเป็นจริงแล้วข้าวปลิดวิญญาณที่เจ้าปรุงถือว่าปรุงจากใจ แม้แต่เง็กเซียนยังซาบซึ้งแต่เจ้าใช้พลังเซียนเปิดเผยความลับสวรรค์ที่จริงเจ้าควรได้รับโทษแต่เพราะความดีของเจ้าข้าจะยกโทษให้เจ้าสักครั้งหนึ่ง
<laughs> สตีเฟนโจ แกนั่นมันแน่จริงๆนี่หว่าสามารถเชิญเซียนลงมาได้ฉันขอพิสูจน์หน่อยเถอะวะดูซิจะเป็นยังไง เฮ้ย อะไรนะแสดงอิทธิฤทธิ์มาเลยเอาสิใช่ไหมล่ะแสดง
ไม่น่าเลย อ้าวกลายเป็นหมาไปแล้ว โอ้ดูดิถูกสาปเป็นหมาเลยโอ้เฮ้ยฉันเอง
เจ้าอยากพิสูจน์อีกคนใช่ไหม
เปล่าไม่ใช่เจ้าแม่ผมไม่รู้เรื่องเลยนะผมเพียงแต่เอาปืนมาเก็บเท่านั้นเองอะแล้วพวกที่อยู่ที่นี่ไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยเลยคนที่เอะอะแล้วยิงปืนเป็นใครผมก็ไม่รู้จักด้วย
เลวยิ่งกว่าสุนัข
อย่า อย่า
ฮะ
หา
อะไรกันเนี่ยไม่น่าเชื่อมาจริงเนี่ยนั่นสิ ฝันไปแล้วยังไงกันแน่ ฝันไป ฝันมันเห็นจริงๆอ่ะ
ไปทาง ไหนแล้ว
ฮะ
ฮะ แล้วนั่น
คุณอากลายเป็นหมาไปแล้ว ไม่จริง ฉันไม่เห็นมีอะไรเลย มันเป็นแค่มโนภาพ ไม่สามารถที่จะหลอกฉันได้ ฉันไม่กลัวหรอก ฮะ ทะลุเลย
คุณจะโชคดีต้อนรับปี 40 นะคะ คุณน่ะมีญาณของเซียนนะ ตาคุณมีอิทธิฤทธิ์ คุณเป็นเซียนกลับชาติมาเกิด
ผมเป็นเซียนแต่ทำไมกลัวเมียล่ะ
เอ้า เมียของคุณก็เป็นเซียนเหนือเซียนน่ะสิคะ ไม่ว่าจะเป็นเซียนไพ่เซียนสนุก ทุกอย่างก็เรียกว่าเซียน ทั่วทั้งโลกน่ะมีแต่เซียนเต็มไปหมด
ผมงงแล้วนะ
เดี๋ยว
ไปแล้ว
อย่าเพิ่งไปสิคะ นั่งก่อน เดี๋ยวคุณจะเข้าใจเองนะคะ นั่งก่อนนั่งก่อน
เรื่องอย่างนี้มีด้วยเหรอเนี่ย ไม่ละมั้ง
เป็นความจริง พวกเราไปดูการแข่งขันเจ๊จีเป็นคนบอกเองว่า เขาไม่ไปเพราะกลัวว่าคุณจะเป็นห่วงใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ไม่ละมั้ง
ก็บอกว่าเป็นความจริง ลูกปืนนัดนั้นน่ะยิงถูกฟันเจ๊จี เขาไม่เพียงไม่ตายนะ หมอยังเปลี่ยนฟันให้ใหม่ด้วยแถมยังตกแต่งใบหน้า เวลานี้เจ๊จีน่ะสวยมากนะ
ไม่จริงมั้ง
จริง ๆ ยืนยันอีกครั้ง นั่นเจ๊จีมาแล้วดูเด้
ไหน
นั่น นั่น
分分钟都盼望跟他见面，默默地处候亦从来没怨。分分钟都渴望与
หวัดดี
ว่าไง
他相见。
สวย